สวัสดีนะครับทุกท่าน วันนี้ จะพาไปรู้จักกับ หาดคุ้งวิมานกับหาดเจ้าหลาว ตามป้ายที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งห่างจากสวนสลัก ออกมาก็ประมาณไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ วันนี้ออกมาข้างนอก ก็มาเจอป้ายนี้ ตั้งอยู่ปากซอยพอดีนะครับ ก็อยากจะนำประวัติ ความเป็นมาของสถานที่ ทั้งสองแห่งนี้ มานำเสนอให้ท่าน ได้ฟัง เป็นความรู้ เล็กๆน้อยๆจากพื้นที่ นะครับ อันดับแรกก็คือคุ้งวิมาน นะครับ คุ้งวิมานนี้ตั้งอยู่ที่ใด คุ้งวิมานก็ตั้งอยู่ที่ ตั้งอยู่ ตำบลสนามชัย อำเภอนายายอาม จังหวัด จันทบุรี เหตุที่ชื่อว่า คุ้งวิมานนั้น ก็มีตำนาน เล่าไว้ว่า เมื่อครั้งอดีตนั้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน ประเทศจีน ทางตอนใต้ เกิด ความไม่สงบขึ้น อันเนื่องมาจาก เหตุการณ์ ทางการเมือง ผนวกกับ ความ ยากเข็น ในเรื่องของการทำมาหากิน ก็ทำให้ชาวจีนส่วนหนึ่งอพยพโยกย้าย โดยเรือสำเภา มาขึ้นฝั่ง ที่ประเทศไทยของเราในสมัยนั้นนะครับ พอเรือสำเภา มุ่งหน้ามาถึงที่ฝั่งอ่าวไทย ก็เกิดมรสุม ขนาดหนักขึ้นมา ก็ทำให้เรือสำเภานั้นอับปางล่มลง กลางทะเลอ่าวไทย ผู้คนก็ แตก กระจัดกระจายไปตาม น้ำ ตามลมพายุที่พัดพาไป อีกกลุ่มหนึ่งก็ถูกกระแสลมทะเลลมมรสุมทะเล พัดลอยคอกันมา มุ่งหน้ามาทางฝั่ง ที่เป็นคุ้งวิมานในปัจจุบันนี้ หลายคนก็หมดแรงกลางทะเลก็ได้เสียชีวิตไป อีกส่วนหนึ่ง ก็มุ่งหน้ามาเรื่อยๆด้วยความ อ่อนเพลีย คนที่เป็นหัวหน้าที่ลอยคอกันอยู่นั้น ก็ให้กำลังใจ ว่าขอให้มีความอดทน อีกไม่นานก็จะถึงฝั่งกันแล้ว อย่าเพิ่งหมดกำลังใจกันง่ายๆ ก็ พอมาขึ้นฝั่งได้แล้ว ก็ปรากฏว่า หาดที่มองเห็นนั้นก็สวยงาม ดังกับ เทวดาดลบันดาลให้มาพบกับสิ่งอันสวยๆงามๆแห่งนี้ ก็เลยพากันตั้งชื่อว่าหาด คุ้งวิมาน ก็ปักหลักทำมาหากิน อยู่บริเวณ ที่เป็นหาดที่เป็นอ่าวในปัจจุบันนี้ ก็ตั้งชื่อว่าคุ้งวิมาน และในปัจจุบันนี้ก็ยังมีชุมชน ที่เป็นหมู่บ้านชาวประมงให้เราได้เห็นอยู่นะครับ เป็นหมู่บ้านเดียว ที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนี้ ที่ หาดคุ้งวิมานนะครับ หมู่บ้าน ชาวประมง ซึ่ง ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ หากท่านมีเวลา ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ โดยเฉพาะในช่วงสงกรานต์นั้น บรรยากาศ ที่คุ้งวิมานนั้นคึกคัก กันเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าบริเวณทะเลในช่วงนี้ จะมีถนนที่สวยงามที่สุด ในภาคตะวันออก แล้วก็มีเนินนางพญา แล้วก็มีเจดีย์ กลางน้ำ ให้ท่านได้เที่ยวชมได้กราบไหว้ ซึ่งเจดีย์กลางน้ำแห่งนี้ ก็มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับ มีเวลาก็ไปเที่ยวชม มาเที่ยวคุ้งวิมานกัน หรือ ในช่วงสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวจะได้นำพาท่าน ได้ไปเที่ยวกัน ผ่านไลฟ์สดในช่องแห่งนี้ อย่าลืม ติดตามชมกันนะครับ ก็เป็นนั้นว่า คุ้งวิมานนั้นมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ท่านก็ได้รับทราบกันไปแล้ว ในโอกาสต่อไปก็จะได้นำเสนอประวัติความเป็นมา ของหาดเจ้าหลาวในโอกาส ต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกด ติดตามนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาด ตำนาน ดีๆจากท้องถิ่น จะได้นำมาเล่าให้ท่าน ได้ฟัง ต่อไป สวัสดีครับ